หลวงปู่แหวนสุจิณโณ พระเกจิอาจารย์แห่งเมืองล้านนา ถือเป็นลูกศิษย์องค์หนึ่ง ของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ท่านเป็นพระอริยสงฆ์ที่ปฏิบัติเคร่งครัด มีฤทธานุภาพมาก เป็นที่ยกย่องและเลื่อมใสศรัทธา ของพุทธศาสนิกชนชาวไทยทั่วทั้งประเทศ ขอนำคำสอนมาเป็นแนวทางปฏิบัติ ดังนี้ หนึ่ง ทำดีอย่าหวังผล ความหมายว่าการทำดีควรทำด้วยความบริสุทธิ์ใจ ไม่หวังสิ่งตอบแทน เพราะการหวังผลจะทำให้เกิดความผิดหวัง การทำความดีด้วยความคาดหวังในผลตอบแทน เป็นต้นเหตุของความผิดหวังและความทุกข์ ความดีที่แท้ต้องมาจากใจที่บริสุทธิ์ สอง รักษาความสงบในใจ ความหมายว่า ใจที่สงบเป็นเครื่องมือสำคัญในการเผชิญปัญหา เพราะเมื่อใจสงบเราจะมองเห็นปัญหาอย่างแจ่มชัด และสามารถแก้ไขได้อย่างมีปัญญา ความสงบเป็นสิ่งที่ช่วยให้เราเข้าใจธรรมชาติและแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ สาม ศีลคือเกราะป้องกันชีวิต ความหมายว่า การรักษาศีลเปรียบเสมือนการสร้างเกราะให้กับชีวิต ทำให้เราไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น ช่วยให้ชีวิตปลอดภัยจากปัญหา และความทุกข์ที่เกิดจากการกระทำผิด เช่นการโกหก การเบียดเบียน และการผิดศีลธรรม